สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr.Thames ใน Tarot Card นะครับ เรากลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสัปดาห์นี้ดวงหนึ่งนาทีของชาววันอังคารกับชาววันพุธกลางวัน ประจำวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง ใครจะดวงเฮง ใครจะปัง ใครจะมีโชค หรือใครจะอะไรยังไง เรามาดูกันนะซิว่าสัปดาห์นี้ทั้งชาววันอังคารกับชาวพุธกลางวัน จะเป็นยังไงบ้าง เราจะเริ่มจากชาววันอังคารแล้วกันนะครับ ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจ TikTok Doctor Thames Tarot Card นะครับ ตั้งจิตนะ ดูซิว่าชาววันอังคารจะเป็นยังไงสัปดาห์นี้ ชาววันอังคารนะครับ ช่วงนี้โอ้ มีเรื่องลังเลใจ จะไปต่อหรือพอแค่นี้รวมทั้งการหมุนเงินหรือการโยกเงินอะไรบางอย่างนะครับ เหมือนเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลย ช่วงนี้เงินรั่วจังเลยเนาะ มีเหตุให้ต้องจ่ายตลอดเลยนะครับ เหมือนแบกภาระความรับผิดชอบในหลายๆเรื่องนะ แล้วก็พูดถึงว่าให้ระวังการความอึดอัดใจหรือการโดนแทงข้างหลังก็เกิดขึ้นได้ แล้วไพ่ใบนี้เหมือนอุปสรรคเยอะเหลือเกิน เหนื่อยเหนื่อยเนาะ เมื่อไหร่จะหายเหนื่อยสักที เอ็นดูชาววันอังคารจังเลยนะครับ ไพ่พระสังฆราชเหมือนปลงอะ ปลงกับสิ่งที่เจอ ปลงกับสิ่งที่ทำ มันแก้ไขอะไรไม่ได้ เหนื่อยหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ชาววันอังคารนะ คุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นมากในสัปดาห์นี้อาจจะได้รับ <laughs> การทำงานออกมาอาจจะทำออกมาได้ดี และเป็นที่ยอมรับ แต่บางครั้งคุณก็ขอแบบว่ารักความสะดวกโลกส่วนตัวสูงหน่อยช่วงนี้ อยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะอยู่เงียบๆ เพราะรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน สู้และฟันฝ่าเหลือเกินนะ และมีเรื่องต้องลังเลใจต้องตัดสินใจรวมทั้งการหมุนเงินนะ เป็นกำลังใจให้สำหรับชาววันอังคาร สัปดาห์นี้ไม่ใช่เป็นเป็นวันของคุณแล้วกันนะครับ นะ เรามาดูชาววันพุธกลางวันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตั้งจิตนะครับ สื่อมาที่มือ พุธกลางวันช่วงนี้โอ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 ้ ปัญหารอบด้านเลย ต้องให้คิดต้องแก้ แบกภาระ แบกความรับผิดชอบหลายสิ่ง ให้ระวังการทะเลาะวิวาทการมีปากเสียง ให้ใจเย็นๆนะ การแข่งขันการฟาดฟันกันสูงเหลือเกิน และเรื่องอึดอัดใจระวังปัญหารักสามเศร้านะ ระวังแฟนจับได้นะ เพราะไพ่แห่งการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น แล้วก็ไพ่ใบนี้พูดถึงว่าคุณเป็นคนคาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรัก สิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดนะ แต่ถามว่ามันได้ไหม มันได้นั่นแหละ ไม่ต้องกังวลใจ แต่คุณจะทำงานออกมาได้ค่อนข้างดีนะสัปดาห์นี้ ทำออกมาได้ดีและเป็นที่ยอมรับครับผม